สวัสดีครับผม วันนี้มีค่าสตูดิโอรับภารกิจพาทีมกล้องไปช้อปปิ้งกันนะครับ โดยในวันนี้เราจะไปช้อปปิ้งอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย มากันที่งาน Zoom Camera Fair สิบห้า นะครับ ที่งานก็จะมีของลดราคามากมาย เพราะงั้นเราเลยมาอยู่ที่นี่ยังไงล่ะ เริ่มต้นด้วยเป้าหมายหลักของเราก็คือกล้อง Lumix นะครับ โดยตัวนี้จะเป็นสมาชิกใหม่ตัวที่สามของเรา ไหนพี่เบลช่างภาพเราว่าไงครับ อืม ถูกใจ ดูดี สวยงาม ภาพคม เช็คนิดหน่อย งั้นก็จัดไปครับ พี่นิวรับเซ็น ซื้อบ่อยนะครับพี่เบล ต่อไปเราจะไปดูไฟกันต่อนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว Forza นะครับ ดูดูแล้วถูกใจ พี่เบลถูกใจแล้วว่าไงครับ ว่าไงครับพี่นิว อ่า จัดไป พี่นิวรับเซ็น พี่เบลเอาอีกแล้วนะครับ ของมันต้องใช้อะน้อง ต่อไปนะครับ เราก็จะไปดูกันที่ขาตั้งกล้องนะครับ โดยขาตั้งกล้องที่เรามาดูกันในวันนี้จะเป็นตัว Smallrig นะครับ โดยหลังจากที่ปรึกษากันแล้วนะครับ พี่เบลก็มีการตรวจเช็คของดูลองทิ้วลองแพนดูก็แน่นอนครับ จัดไปพี่นิวรับเซ็นสองขาไปเลย
ของมันต้องใช้อะน้อง
แต่มันจะจบที่ขาหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ครับ เพราะอุปกรณ์เยอะขึ้น กล้องเพิ่มขึ้นก็ต้องมีที่ใส่ใช่ไหมครับ งั้นก็จัดไป rack อีกหนึ่งใบ และแน่นอนครับเหมือนเดิม จัดไปครับพี่นิวรับเซ็น ซื้อเยอะขนาดนี้พี่นิวพี่ฝ้ายก็ว้าวุ่นเลยเลยสิครับ ของมันต้องใช้อะเนาะ โดยนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ยังมีอุปกรณ์เสริมเข้าไปบ้าง ทั้งการ์ด ไฟ อาร์ จี บี มาเสริมกำลัง Mekha Studio แถมยังมีไมค์อีกสี่ตัวที่ได้มาเป็นของแถมจากการช็อปในครั้งนี้ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปบอกพี่ฝ้ายกันนะครับว่าพี่เบลซื้อไมค์สี่ตัวสำหรับใครที่อยากจัดรายการสัมภาษณ์พอดแคสต์ติดต่อมาได้เลยนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจในวันนี้เต็มรถเข็นกันเลยทีเดียว แต่ก่อนอื่นหากสนใจงาน production ที่มีทั้งทีมงานและอุปกรณ์พร้อมขนาดนี้ ติดต่อมาได้เลยที่มีค่าสตูดิโอพร้อมเสมอสำหรับงานผลิตที่มีคุณภาพ